จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นการเอาบุญผะเหวดเทศน์ ฟังเทศน์มหาชาตินะครับ ประจำปีพุทธศักราช 2565 นะครับ อันนี้ก็ที่เห็นอยู่นี่เป็นขบวนแห่พระอุปคุตเข้าเมืองนะครับ เป็นพิธีกรรมพิธีการประจำปีของคนพุทธศาสนิกชนชาวไทยนะครับ ซึ่งการอัญเชิญพระครุฑ อัญเชิญพระอุปคุตเข้าสู่เมืองก็เพื่อที่จะให้พระองค์ท่านเข้ามาปกปักรักษา ปกปักรักษาพี่น้องปวงชนชาวไทยให้อยู่รอดปลอดภัยนะครับ แต่ละปีก็ต้องมีการทำบุญผะเหวด ฟังเทศน์มื้ออื่นนะครับ มื้อนี้เป็นการแห่พระอุปคุตเข้าสู่เมืองนะครับ เพื่อที่จะให้พุทธศาสนิกชน ชาวพุทธและก็ประชากรในชุมชน และชุมชนใกล้เคียง เขาได้เข้าสักการะนะครับ เพื่อความอยู่รอดปลอดภัย ตอนนี้ก็เป็นการแห่นะครับ แห่พระอุปคุตรอบศาลาการเปรียญนะครับ ครับ ขบวนแห่พระอุปคุตเข้าสู่เมืองนะครับ นำโดยพระครูสุธรรมสมานคุณ เจ้าคณะตำบลกิ้งกือนะครับ นำญาติโยมแห่พระอุปคุตอ้อมศาลาการเปรียญจำนวนสามรอบนะครับ ซึ่งญาติโยมก็ได้ตามขบวนมานะครับ แล้วก็วางดอกไม้นะครับ คุณแม่นะครับ คุณแม่ก็มา มาร่วม กราบขอบพระคุณนะครับ กราบขอบพระคุณญาติโยมที่มีจิตศรัทธา การทำบุญในครั้งนี้ เราก็สิได้บุญอยู่สองอย่าง อย่างแรกก็คือบุญผะเหวดนะครับ ประจำปี และอีกบุญหนึ่งก็คือบุญบูรณะสถานพุทธของเฮานะครับ สถานบำรุงก็คือบำรุงศาลาการเปรียญโดยการปูนะครับ วัตถุประสงค์ของคณะกรรมการก็จะได้ปูพื้นศาลาการเปรียญนะครับ เป็นฉันทามติของคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ ว่าจะให้ชาวบ้านและชุมชนใกล้เคียงนะครับ ซอยกันคนละนิดละหน่อยนะครับ เพื่อที่จะบูรณะพื้นของศาลาการเปรียญนะครับ
นี่ล่ะพ่อใหญ่ว่า
ครับ ตอนนี้ก็เป็นจุดที่คณะกรรมการหมู่บ้านทั้งสองหมู่ บ่ว่าจะเป็นหมู่ 2 หรือหมู่ 4 นะครับ เป็นการร่วมมือร่วมใจสร้างโรงทานนะครับ เป็นแม่ครัวเพื่อที่จะทำอาหารต้อนรับญาติพี่น้องที่มาร่วมทำบุญ ร่วมทำกุศลกับบุญผะเหวดนะครับ เป็นคณะกรรมการคอยทำอาหารและล้างถ้วยล้างจานนะครับ คนละไม้ละมือ นี่ก็เป็นการร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องบ้านเฮานะครับ ซึ่งก็แบ่งหน้าที่กันทำนะครับ แบ่งหน้าที่กันทำคนละฝ่าย
คนละอย่าง คนละไม้ละมือก็สำเร็จจ้า
อย่างน้อยก็ได้หยิบกิน หยิบซิม <laughs> ครับ หลายฝักหลายฝ่ายหลายส่วนนะครับ ที่ซอยกันนะครับ มีทั้งฝ่ายเฮ็ดแล้วก็ฝ่ายซิมนะครับ <laughs> แต่ว่าก็เน้นหนักทางฝ่ายซิมพุ้นละ นี่แหละครับ เป็นการร่วมมือร่วมใจของคณะกรรมการทางแม่บ้านแม่ครัวนะครับ ทั้งสองหมู่ที่ร่วมแรงร่วมใจซอยกันคนละไม้ละมือนะครับ ครับ ที่ซิมนี่บ่มีหยังหลายนะครับ เป็นการชิมรสนะครับ เป็นการชิมรสแต่ละหัว หัวปลาใดสิแซ่บซะดิ นี่ความแซ่บก็สิอยู่นำผู้ซิมนี่แหละครับ ครับ นี่ก็เป็นการร่วมแรงร่วมใจนะครับ กราบขอบพระคุณญาติพี่น้องนะครับ ที่ซอยกันคนละไม้ละมือ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ครับ สำหรับประรำพิธีตรงนี้ก็เป็นความคิดของคณะกรรมการทั้งสองหมู่นะครับ บ่ว่าจะเป็นหมู่ 2 แล้วก็หมู่ 4 นะครับ ร่วมสมทบความคิด ระดมความคิดเพื่อที่จะหาปัจจัยนะครับ หาปัจจัยเพื่อสนับสนุนการสร้างพื้นศาลาการเปรียญนะครับ หาคนละเล็กละหน่อยนะครับ นี่เป็นซุ้มสอยดาวนะครับ สอยดาวสอยโชคนะครับ บัตรสอยดาว บัตรละ 20 ว่าซั่นครับ ซึ่งรางวัลก็มากมาย ทางพี่น้องของเฮาก็ได้รางวัลใหญ่เข้าไปบ้านหลายรางวัลแล้ว บ่ว่าสิเป็นรางวัลของพัดลมนะครับ พัดลมกาต้มน้ำฮ้อน เป็นปัจจัยทานของพี่น้องบ้านเฮานะครับ เพื่อที่จะสมทบนะครับ สมทบ เอารายได้สร้างศาลาการเปรียญนะครับ ศาลาการเปรียญข้างบนก็ใกล้แล้วเสร็จ เหลืออย่างเดียวก็คือพื้นล่างนะครับ บัตรละ 20 นะครับ คุ้มนะครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างรางวัลนะครับ
ขอกินเด้อ
ก็กราบขอบพระคุณนะครับ ญาติพี่น้องและคณะกรรมการที่ซอยกันสนับสนุนของรางวัลนะครับ
จักยามไหนสิเปิดออก
เอาแม่ไม้ป้ายแดงนะ พี่เป้าช่วย เอาแม่ไม้ป้ายแดงนะ